โอเค โอเคครับ ขอบใจมาก นั่นเองครับ เริ่มเลยนะ กระจายนิพจน์ รูปของสมบัติการแจกแจง ฟัง ที่มามันคือตรงนี้ ดู เป็นอย่างรวดเร็ว มันมีตัวตั้ง คือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า แล้วมันมีตัวคูณ ก็คือที่อยู่ในวงเล็บ ฟังนี่นะ สมบัติการกระจายนะ ตอนนี้เรียนมาแล้วสิบห้านาทีนะครับ สมบัติการกระจายนะ ก็คือเอาตัวคูณเข้าไปคูณกับ เข้าไปครับ เอาตัวตั้งเข้าไปคูณกับตัวคูณ ก็คือห้าไปคูณกับ x ฟังดีๆ พูดตาม ห้าไปคูณกับ x พูดดังๆ ให้ชาวบ้านชาวช่องได้ยิน ที่อย่างนี้ใส่หูฟังไม่เป็นหรือไง ห้าไปคูณกับ x แล้วห้าไปคูณกับบวกหนึ่ง พูด ห้าไปคูณกับบวกหนึ่ง อ่า เหมือนกันในข้อแปด ลบห้าไปคูณกับแปด แล้วเอาลบห้าไปคูณกับลบสอง เอ ลบคูณลบเป็นบวก อย่าลืม บวกคูณบวกเป็นบวก บวกคูณลบเป็นลบ ลบคูณบวกเป็นลบ ลบคูณลบเป็นบวก สิบไปคูณกับแปดในข้อห้า แล้วเอาสิบไปคูณกับลบ a เข้าไปครับ ลบ x สิบไปคูณกับแปด สิบไปคูณกับลบ a x ดูข้อแรก ห้าไปคูณกับ a เข้าไปครับ ห้าไปคูณกับ x ได้ ห้า x ดูข้อแรกนะ ได้ ห้า x ห้าไปคูณกับบวกหนึ่ง ห้าเป็นจำนวนเต็มบวก คูณกับบวกหนึ่ง คือจำนวนเต็มบวก บวกคูณบวกเป็นบวก ได้บวกหนึ่งไอ้ขออภัยได้บวกห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้าดิ โอเค ดูต่อ ดูข้อห้า สิบไปคูณกับแปด สิบไปคูณกับแปด ได้แปดสิบ โอเค สิบไปคูณกับลบ x สิบคูณลบ x สิบคือจำนวนเต็มบวก ลบ x มันคือจำนวนลบ บวกคูณลบได้ลบ สิบคูณ x ได้ สิบ x ได้ลบ สิบ x ห้าลบห้าไปคูณกับแปด ลบห้าคือลบ ลบคูณกับแปดคือบวก ลบคูณบวกเป็นลบ ห้าคูณแปดได้สี่สิบ นี่คือการหาค่าสมบัติการแจกแจง ลบห้าไปคูณกับลบสอง เอ ลบคูณบวกเป็นลบ เอาห้าไปคูณกับสอง เอาห้าคงตัวไปคูณกัน เอาไปคูณกันนะ ได้สิบ บวก สิบ เอ ตัวแปรคือตัวแปร a โอเค ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อหกข้อเจ็ดใครหาคำตอบได้พิมพ์คำตอบมา สองไปคูณกับ สาม เอ็ม สองไปคูณกับบวกสอง เชิญครับ เลือกมาสักหนึ่งข้อ แล้วตอบ อืมเลือกมา อืม ข้อสิบ เอ้ยข้อเจ็ด ลบสามไปคูณกับสิบ ลบสามไปคูณกับลบ m เชิญ ดูวิธีการคิดแล้วตอบมา เร็วข้อสองสามสี่ห้าขอไปครับสองสาม สี่หกเจ็ด อืมเลือกมา ตอบเลยนะ ผิดก็จะได้บอกว่าผิดตรงไหน ถูก ก็จะได้บอก นะครับว่าถูกแล้วเข้าใจถูกต้อง เชิญ อ่าข้อสองกวินธิดา ขออภัยกวินทิพย์เข้าใจถูกแล้ว ครับสองไปคูณกับ สาม เอ็ม ได้ หก เอ็ม สองไปคูณกับบวกสองได้บวกสี่ โอเคครับ หก เอ็ม บวกสี่ ยกมือไว้ครับ ยกมือไว้กวินทิพย์ยกมือไว้ โอเคพรสวรรค์ข้อสี่ ข้อสี่หนูเข้าใจถูกแล้วพรสวรรค์กวินทิพย์จะทำอีกข้อหนึ่งก็ได้นะ ลบข้อสี่ที่พรสวรรค์ทำเอาลบสองไปคูณกับ a ได้ลบสอง a และเอาลบสองไปคูณกับลบ ห้าลบคูณลบเป็นบวกได้บวกสิบโอเคเข้าใจถูกแล้ว ครับเหลือข้อ สามหกเจ็ด ช่วยกันหน่อย อ่ะตอนนี้ กวินทิพย์พรสวรรค์ยกมือครับ กวินทิพย์กับพรสวรรค์จะตอบอีกก็ได้นะแต่อยากได้ยิน อยากเห็นคำตอบของปัญญา นะครับพิมพ์ชนกอวัสลาญาณพัฒน์ ปัญญากรอนุกรนะครับอ่ะข้อหกพรสวรรค์ตอบมาแล้ว อ่าถูกต้องครับพรสวรรค์หกไปคูณกับสิบเอ็ดได้หกสิบหก นะครับ หกไปคูณกับลบสองได้ลบสิบสอง x โอเค นะครับเหลือข้อสามกับข้อเจ็ดอยากเห็นคนอื่นตอบบ้างที่ไม่ใช่กวินทิพย์ กับ พรสวรรค์ อืม อ่ะเร็วเราเหลืออีก อาจจะสอนเลยเวลาสักห้านาทีต้องขอโทษด้วยนะครับหลังจากนี้ โอเค ต้องขอโทษด้วยจริงๆอ่ะช่วยกันครับ อ่ะ เสียงครูกระตุกอ่ะ ใครเสียงครูว่าใครคิดว่าเสียงครูกระตุกยกมือหน่อย เอากวินทิพย์เอามือลงก่อน อ่ะ ถ้าไม่งั้นมันต้องเป็นที่พรสวรรค์คนเดียวนะเนี่ย พรสวรรค์มันเป็นที่คุณหนูคนเดียวนะ อ่ะประคับประคองไป พรสวรรค์ประคับประคองไป พิมพ์ชนกขาเพื่อนตอบข้อสี่แล้วค่ะ หนูไม่ต้องทำแล้วค่ะเฉลยบนกระดานแล้วค่ะ เฉลยที่หน้าจอแล้วค่ะทำข้ออื่นค่ะเหลือข้อสามกับข้อเจ็ดนะคะขอบใจมากที่ตั้งใจตอบเนาะโอเค ประคับประคองไปพรสวรรค์ ประคับประคองไป เรียนให้ได้ เอาเหลือข้อสามกับข้อเจ็ดรีบตอบมา จะได้ไป เอาพรสวรรค์เร็วๆ ประคับประคอง อืม นี่พิมพ์ชื่อทั้งพรสวรรค์แล้วก็กวินทิพย์ ลงแล้วเนี่ย ว่าเออตอบได้อืมอ่าคนอื่นล่ะ พิมพ์ชนก ต้องตอบข้ออื่นนะเพราะว่าข้อที่หนูตอบมาครูเฉลยแล้ว อ่ะโอเคก็ยังเป็นพรสวรรค์เหมือนเดิมพรยานีไปไหนวันนี้ยานาพัฒน์ไม่เข้าใจเหรอ อ่าปัญญากรตอบข้อสามอ่าปัญญากรตอบผิด ที่ไหนล่ะถูกอ๋อเธอเว้นวรรคผิดเธอต้องเคาะหนึ่งที ตรงสามสิบสองอ่ะลบสามสองอ่ะต้องเคาะหนึ่งทีก่อน ลบสี่ไปคูณกับ y ได้ลบสี่ y นะครับลบสี่คูณกับบวกแปดได้ลบสามสอง โอเคเคาะก่อนนะปัญญากร อ่ะพรสวรรค์ตอบข้อสุดท้ายมาคือข้อเจ็ดเนาะที่ยังไม่มีคำคนหา คำตอบมาถูกต้องแล้วครับลบสามคูณสิบได้ลบสามสิบลบสามคูณลบ m ลบคูณลบเป็นบวกสามคูณ m ได้ สาม m จบ แคปหน้าจอครับ ปัญญา ถูกนะเขียนชื่อปัญญาเหมือนกันนะครับอ่ะ ไม่ใช่ปัญญาสิปัญญา ขอโทษ ปัญญาถูกแล้วโอเคแคปหน้าจอใครแคปแล้วยกมือขึ้น ใครแคปหน้าจอแล้วยกมือขึ้น อือหือ อือหือโอเคแคปหน้าจอแล้วเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีโอเคเราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านกันแคปหน้าจอแล้วเนาะขออนุญาตลบนะครับ เดี๋ยวยกมือไว้ก่อน ยกมือไว้ก่อน ยกมือไว้ โอเคอีกคนนึงไม่ยกใครอ่ะ มันมีสิบสองคนหักครูไปสอง อย่านะอย่านะ หาให้ด้วยใครไม่ยก พิมพ์ชนกยกยางโอ้ยคนแรกเลยอริยา ถูกแล้วอาภัสรา อาภัสรา อาภัสราเจอแล้วเห็นไหมอาภัสรานับหนึ่งทุกคนเอามือลง อาภัสรานับหนึ่ง อาภัสรานับสอง อาภัสรายกมือเดี๋ยวนี้
ครูครับ อภัสราเขาบอกว่าโทรศัพท์เขาค้างครับ
ปัญญากรคืออะไรนะครับ
อภัสราบอกว่าโทรศัพท์เขาค้างครับ
โอเคครับขอบใจมาก
กัญญาณัฐฝากลาด้วยครับ
โอเค อ่าอ่าอริยาเอามือลงอ่ะทีนี้ ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านกัน สถานการณ์ในหน้ายี่สิบเอ็ด ครอบครัวเนี้ย มีคุณตา คุณยาย คุณตาคุณยายมีลูกสองคนคือมีป้า แล้วก็มีแม่เรา แม่ของฟ้าใสกับ น้องชาย ก็ไปแต่งงานกับพ่อเนาะคำถาม ถ้าเขากำหนดอายุฟ้าใสมา ถ้าเขากำหนดอายุ ฟ้าใสมาไม่ใช่สิ มันต้องเป็นปัญญากรสิขอโทษที อ่ะ กำหนดอายุฟ้าใสมา M ปี พ่อ Y ปีทีเนี้ยเหลือตายายป้าแม่น้องหาอายุ ทั้งสองคนนี้ โอเคเริ่ม พ่ออายุ Y ปีนะ คุณแม่ มีอายุน้อยกว่าพ่อสองปี เขียนให้อยู่ในรูปของนิพจน์พีชคณิตได้อย่างไร เพราะเราไม่ทราบค่าของค่า y แต่เรารู้ว่า คุณแม่มีอายุน้อยกว่าพ่อสองปีเขียนคำตอบมาครับข้อหนึ่ง เขียนคำตอบมาครับข้อหนึ่ง เขียนคำตอบมา อายุแม่เป็นเท่าไหร่ ตอบให้อยู่ในรูปของนิพจน์พีชคณิต เราไม่ทราบค่าอายุพ่อ แต่อายุแม่น้อยกว่าพ่อสองปี อ่ะจัดไป อ่ะโอเค y ลบสองถูกต้อง ถูกต้องอายุแม่ จะเป็น y ลบสองปีโอเคทีนี้ ป้า ป้ามีอายุมากกว่าแม่ ฟังดีนะ ป้ามีอายุมากกว่าแม่ในที่นี้คำว่ามากกว่าหนูดูดีนะ ป้ามีอายุมากกว่าแม่ ห้าปี ห้าปีนะ ถ้าอายุแม่คือ y ลบสอง ป้ามีอายุมากกว่าแม่คือต้องไปบวกกับห้า โอเคดังนั้น y ลบสองบวกห้าได้เท่าไหร่นี่คืออายุ ป้า พิมพ์มา พิมพ์มา โอเคอภัสรา โอเคอภัสรากลับมาแล้วโอเคดีมาก y บวกสาม ดังนั้นถามต่อ ทุกคนแหละไม่ใช่ถามแค่พรสวรรค์ที่ตอบในข้อหนึ่ง ไม่ถามอภัสราที่ตอบในข้อสองถามทุกคนสิบคน ดังนั้น อายุใครมากกว่ากันระหว่างป้ากับพ่อใครแก่กว่ากันนะ ระหว่างป้ากับพ่อ ป้าที่เป็นพี่แม่ กับพ่อ โอเคตอบมา ป้า ป้าหรือพ่ออ่าดูดิอ่ะ โอเคตอบมาคนเดียวพิมพ์ชนกตอบมาพรจนีตอบมาแล้วปัญญากรตอบมายานภัสโอ้ ปรัชญา ปรัชญาครับเขาถามอ่ะตอบสองคำตอบ สองตอบเลยโอเค โอเคได้โอเคอ่ะ ถูกต้อง โอเคจบ พึ่งอายุพ่อจบ ทีเนี้ย มาดูข้อสามฟังดีนะระวังกับดักนะข้อเนี้ยฟ้าใสมีอายุมากกว่าน้องชายสองปี ถ้าฟ้าใสมีอายุเป็น M น้องชายฟ้าใส มีอายุเป็นเท่าไหร่ เออ ข้อเนี้ย โอเค มาซิอ่ะมีคำตอบอื่นอีกไหมลอง อ่ะตอบ ตอบคำตอบอื่นอีกไหม อืม ดูสิจ๊ะ ตอบพรสวรรค์คนเดียว จริงปุนี่ จริงปุนี่ อ่ะ ตอบอยู่คนเดียวเหรอ อ่ะ อ่ะโอเค m ลบสองนะ อย่ามาตอบว่า m บวกสองนะ เพราะว่าห้อง ห้องเก้าตอบ m บวกสอง ตามเป็นจริงนะถ้าตอบ m บวกสองแสดงว่าน้องชายไม่ใช่น้องชายละเป็นพี่ชายละ โอเคทีนี้ เอาอายุน้องชายมา m ลบสองเพราะว่า อายุของตาเป็นเจ็ดเท่าคำว่าเป็นเจ็ดเท่าของอายุของน้องชายต้องเขียนในรูปนี้ก็คืออายุน้องชายเป็น m ลบสอง มาคูณกับเจ็ด ก็คือเจ็ดเท่าของนั่นเองตัวตั้งเป็นเจ็ดตัวคูณเป็น m ลบสอง โอเคครับใช้สมบัติการแจกแจงบอกครูหน่อย เจ็ดวงเล็บ m ลบ สองถ้าเราเอาเจ็ดไปคูณกับ m เจ็ดคูณกับลบสองได้เท่าไหร่ อ่ะตอบมา ข้อนี้เป็นอายุตานะเจ็ดไปคูณกับ m เจ็ดไปคูณกับลบสอง เราจะได้อายุตาออกมา โอเคบอกมาหน่อย ได้เท่าไหร่พิมพ์มานี่คือคำตอบข้อสี่ เขียนมาให้แล้วว่าเจ็ดเท่าของอายุของ น้อง อืม พิมพ์มา พิมพ์มาอนุกรไม่ได้ให้ยกมือ พรสวรรค์หา เจ็ด m ลบสองนะ เจ็ด m ลบสอง เจ็ดไปคูณกับ m เจ็ดไปคูณกับลบสองนะช่วยดูด้วยนะเมื่อกี้ยังผ่านสมบัติการแจกแจงมาอยู่ในเธอตอบได้เกือบทุกข้อ เธอจะมาตอบข้อสี่ตอบ เจ็ด m ไม่ได้ เธอมีสตินิดนึงเจ็ดไปคูณกับ n m เจ็ดไปคูณกับลบสองได้เท่าไหร่ สมบัติการแจกแจงเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ ในข้อสองใหญ่ที่แคปหน้าจอไปอ่ะ เนี่ย คนอื่นล่ะอวัสราตอบมาเลยอาริยาตอบมาคนแรกเลย พัชยา เนี่ยเจ็ดไปคูณกับ m แล้วก็เจ็ดไปคูณกับลบสองได้เท่าไหร่ เห็นไหม เร็ว อ้าว อ่ะปัญญากรครับ เจ็ดคูณลบสอง บวกคูณลบเป็นลบ มันจะได้บวกได้ยังไง ยังผิดครับตอบมาสองคำตอบยังผิดเลยอ่ะ อืม เอาสิอ่ะเร็วๆ อ่ะพัสลาฉันบอกให้เอาเจ็ดไปคูณกับ m ฉันไม่ให้ตอบอยู่รูปนี้ ฉันให้เอาไป กระจายเข้าไปแจกแจงเข้าไป แจกแจงเข้าไปจ้าเจ็ดไปคูณกับ m เจ็ดไปคูณกับลบสองแบบที่ทำนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไปเมื่อกี้เนี่ยแคปหน้าจอก็กดยกมือแล้วเนี่ยตอบมาใหม่ปัญญากรก็ตอบผิด เออตอบมาใหม่ ยังไม่ถูก เอามาตอบมา เจ็ดไปคูณกับ m เจ็ดไปคูณกับลบสองตอบมาได้เท่าไหร่ ถ้าพรสวรรค์ไม่ตอบคนอื่นจะไม่ตอบเลยเหรอปัญญากรตอบผิดอีกแล้วปัญญาจะตอบแก้ไหม จะแก้คำตอบของปัญญากรไหมเร็วๆ ตอบจ้า เอาเร็วๆแทนที่จะเสร็จ ก่อนห้องอื่นแล้วเนี่ย อืม เออกวินทิพย์ ปัญญากรเอาแก้ตัวได้สำเร็จอ่าปัญญากรมาก่อนก็ เจ็ด เอ็ม ลบสิบสี่สิ เออทำไมช้าจังเลยแทนที่จะ ไปเร็ว เอาทีนี้เหลืออายุใครยังไม่ทราบบอกหน่อย ป้าทราบยัง ป้าป้าทราบแล้ว น้องทราบแล้วฟ้าใสทราบแล้วแม่ทราบแล้วพ่อทราบแล้ว ตาทราบแล้วเหลือยาย คำถามลบอันนี้ทิ้งนะ โอ้ยตายตาย สอนออนไลน์อย่าคาดหวังอะไรมากนี่ขนาดสอนครึ่งชั่วโมงเนี่ย คำถาม อายุยาย น้อยกว่าตาสี่ปีอย่างนี้นะ อายุยายน้อยกว่าตาสี่ปีถ้าอายุตา เจ็ด เอ็ม ลบสิบสี่ อายุยายเท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบมา ดูซิอายุยายอ่ะ ข้อห้าไม่ได้ถามอายุยายนะแต่ฉันต้องการหา อายุยาย อ่ะตอบมา ถ้าอายุตา เจ็ด เอ็ม ลบสิบสี่ อายุยายน้อยกว่าตาสี่ปี เออตอบมาข้อสุดท้ายละเลยมาสองนาทีละ เลยมาสองนาทีแล้วอ่ะ ใครจะตอบ เข้าใจได้ ปัญญากร ปัญญากรครับถ้าหนูตอบ เจ็ด เอ็ม ลบสิบนะหนูดู อายุตา เจ็ด เอ็ม ลบสิบสี่ ถ้าหนูอายุยายอ่ะ เจ็ด เอ็ม ลบสิบ หนูคิดว่าการเอาลบสิบสี่ กับลบสิบ อะไรมันจะเหลือมากกว่ากัน ลบสิบมันมากกว่านะ งั้นผิดเงื่อนไขนะผิดธรรมชาติแล้วนะตามที่เขาบอก ยายมีอายุน้อยกว่าตานะตอนนี้ถ้าหนูตอบอายุยาย เจ็ด เอ็ม ลบสิบนะ อายุยายอ่ะ มากกว่าอายุตานะ เออแล้วเชื่อไหมคนที่ตอบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ เอ็ม ลบสามสองเนี่ยคือคนที่มีหนังสือแล้วดูคำตอบในหนังสือเพราะครูบอกแล้วครูถามอายุยายเธอเหมือนกันนิกาเลย เนี่ยอภัสรา ฉันจับได้แล้วว่าเธอมีหนังสือและมีเฉลย เพราะฉันไม่ได้ถามว่าอายุคุณตากับคุณยายรวมกันเท่าไหร่นะเห็นไหมฉันปิดข้อความไว้เธอเห็นไหม ฉันไม่ได้ถามอายุ อายุสองคนรวมกันนะ ข้อที่เธอตอบมันคืออายุสองคนรวมกันมันคือคำตอบข้อห้า ฉันไม่รู้เธอไปหาคำตอบมาจากไหนฉันถามอายุยาย อภัสราฉันจับไต่เธอได้แล้ว ว่าที่เธอตอบมาเธออาจจะใช้คำตอบเดิมที่มีอยู่แต่ถ้าเธอเข้าใจในที่มาของคำตอบฉันโอเคนะ แต่ในข้อนี้ฉันไม่ได้ถามอันนี้นะ อภัสราเหมือนกันนิกาเลย อืม เออพรสวรรค์ เจ็ด เอ็ม ลบสิบ สิบสี่ถูกต้องเพราะอายุตาตั้ง เอาอายุตาตั้ง แล้วลบสี่ปี ลบสี่ปีจริงๆแล้ว อืม มันก็จะได้ เจ็ด เอ็ม ลบสิบแปดนี่ เนี่ย จบ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอใครแคปแล้วยกมือขึ้น อืม เออโอเค แค่ อ่ะช่วยกันหาอ่ะเลยมาห้าทีละ เก้าคน มันขาดหนึ่งคนที่ไม่ยกมือใครมีปัญหา อาภัสราอีกแล้วเหรอ อาภัสราได้ยินไหมคะอ๋อภัสรายกแล้ว โอเคครบ ครบสิบคนอ่ะ ดูที่ชื่อ รายชื่อที่ครู กดเซฟไว้ อ่ะ บันทึกไว้ว่าใครเข้าเรียนบ้างอัตโนมัติเอามือลงก่อน เอามือลง อ่ะเห็นชื่อตัวเอง กดยกมือ เห็นชื่อตัวเองกดยกมือ พรสวรรค์เข้าก่อนครูเนี่ย อ่ะ อภัสรายกมือได้ไหมกวินทิพย์ กวินทิพย์ มีชื่อไหมเนี่ยกวินทิพย์ ดูดีๆนะมีชื่อกวินทิพย์เหรออ๋อโอเค โอเค ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจ บางคนตอบตลอดผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะพรสวรรค์นะอภัสราฉันไม่ได้ว่าเธอนะเธอมีหนังสือโอเคนะแต่ก็ ต้องมีสตินะคำถามบางคำถามครูไม่ได้ถามตามหนังสือนะ เข้าใจไหมปัญญากรตอบไม่ถูกปรัชญาเนี่ยเป็นคนแก้ให้เธอสลับกันไปสลับกันมาญาณพัฒน์ไม่ค่อยตอบนะ อนุกรไม่ค่อยตอบเหมือนกันนะกวินธิดาตอบอยู่คำตอบหนึ่งที่เปี้ยงมากเลยขอบใจมาก เจอกันใหม่ ในวัน พรุ่งนี้